รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย จะนำเข้าสู่รายการธรรมดีมีสุข อาตมาภาพจะมาแสดงหรือบรรยายธรรม เรื่องอุปทานขันธ์ห้า โดยอุบาย อุปทานขันธ์ห้า โดยอุบายนั้น สมมุติว่าแต่ก่อนแต่ไรไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน พอเกิดขึ้นมา ก็มีเพศ หญิงและชายบ้าง ได้ชื่อและนามสกุลจากพ่อและแม่ ถูกเลี้ยงดูด้วยขนมนมและเนย ตอนเกิดมาใหม่ๆ เราไม่รู้หรอกเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แม่ต้องคอยบอกลูกนะ ลูกเป็นผู้หญิงนะ ลูกต้องพูดคะนะ ลูกต้องนุ่งกระโปรง ลูกต้องทำงานบ้าน ลูกเล่นขายของได้ แต่ลูก ทำเหมือนผู้ชายไม่ได้ ส่วนลูกเป็นผู้ชายนะ ลูกต้องดูแลน้อง เวลาแม่เรียก ลูกต้องครับนะ ลูกยิงนกตกปลาได้ แต่อย่าทำมันเป็นบาปเป็นกรรม เมื่อเรา เกิดใหม่หัวนิดเดียว แขนขานิดเดียว ตัวนิดเดียว ก็เจริญเติบโต ด้วยน้ำและอาหารที่แม่ เลี้ยงดู เสร็จแล้วก็เข้าเรียนสู่ปหนึ่ง เริ่มรู้จักเพื่อน เริ่มจับกลุ่ม สู่ มัธยม ได้เรียนรู้ได้ศึกษาทางโลกมากมาย เริ่มรู้จัก ผู้หญิงผู้ชาย เริ่มรู้จักการมีแฟน เริ่มรู้จัก ความรัก ในหมู่เพื่อน เริ่มมีกลุ่มจับกลุ่มกัน พอจบมัธยมก็ต่อมหาลัย รู้ความหมายของการเล่าเรียนว่าการเล่าเรียนนั้น มีความหมายมาก มันทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าได้ ขณะที่เรียนจบมา ก็ออกทำงาน พอเริ่มทำงาน ก็ใช้ชีวิต ในการทำงานเริ่มสร้างครอบครัว เข้าสู่วัยกลางคน แก่ชราและตายไปในที่สุด ถามว่า ถามว่า ผู้หญิงนั้น แก่เจ็บหรือตายหรือไม่ ผู้หญิงนั้นก็แก่เจ็บและตายเช่นกัน ถามว่าผู้ชายนั้น แก่เจ็บและตายหรือไม่ผู้ชายนั้นก็แก่เจ็บและตายเช่นกัน ถามว่า คนดีแก่เจ็บหรือตายไหม คนดีก็แก่เจ็บและตายเช่นกัน ถามว่าคนเลวแก่เจ็บและตายไหมคนเลวก็แก่เจ็บและตายเช่นกัน ถามว่าคนมีเงินมีทองมากมายแก่เจ็บและตายไหม คนมีเงินมีทองมากมายก็แก่เจ็บและตายเช่นกัน ถามว่าคนจนแก่เจ็บและตายไหมคนจนก็แก่เจ็บและตายเช่นกัน ถามว่าคนฉลาดแก่เจ็บและตายไหมฉลาดระดับอัจฉริยะ สุดท้ายก็ต้องแก่เจ็บและตายและถามว่าคนโง่แก่เจ็บและตายไหม คนโง่ก็แก่เจ็บและตายเช่นกัน ถามว่าคนที่เรารัก พ่อแม่เราลูกเมียเราญาติพี่น้องเรารักมาก รักขนาดตายแทนท่านได้ ถึงขนาดเราตายแทนท่านได้สุดท้ายท่านก็ต้องตายเช่นกัน ถามว่าคนที่เราเกลียดเกลียดอยากฆ่าเขาให้ตาย ถ้ามีโอกาสถึงเราไม่ฆ่าเขาให้ตายสุดท้ายเขาก็ตายเช่นกัน บางคนมีปัญหาในชีวิตมีปัญหาครอบครัวมีปัญหาความรักฆ่าตัวตาย พระถามว่าถ้าไม่ฆ่าตัวตายสุดท้ายจะตายไหม ก็ต้องตายเช่นกัน พุทธองค์เคยเป็นทุกอุปทาน หมาแมวต้นไม้คนดีและคนชั่วผู้หญิงและผู้ชาย ที่บอกว่าอุปทาน มีใครเป็นเด็กได้ตลอดไปมีไหม มีใครเป็นวัยรุ่นได้ตลอดไปมีไหม มีใครเป็นวัยกลางคนได้ตลอดไปมีไหม มีใครอยู่แก่ชราได้ตลอดไปมีไหม แล้วเราอยู่ตรงไหน เราอยู่เป็นเด็กไม่ได้ เราอยู่เป็นวัยรุ่นไม่ได้ เราอยู่เป็นวัยกลางคนไม่ได้ แล้วเราก็อยู่แก่ต่อไปไม่ได้ และถามว่าเราอยู่ตรงไหน พระองค์จึงบอกว่านี่แหละอุปทานขันธ์ห้า ความไม่ใช่ตัวตนของเรา ยึดถือเอาไว้ไม่ได้ เมื่ออุปทานนั้นได้ชื่อและนามสกุลจากพ่อและแม่ มีเพศปรากฏ สุดท้ายต้องแก่เจ็บและตายเหมือนกันหมด หมาแมวแก่เจ็บและตายไหม หมาแมวก็แก่เจ็บและตายเช่นกัน ถามว่านก แก่เจ็บและตายไหมนกก็แก่เจ็บและตาย หมามีใจดีใจร้ายไหมหมาก็มีใจดีใจร้าย หมามีครอบครัวไหมหมาก็มีครอบครัว หมาโกรธเป็นไหมหมาก็โกรธเป็น หมาใจดีมีไหมมี หมาแก่เจ็บและตายไหมแก่เจ็บและตายเช่นกันแล้วถามว่าหมาอยู่งั้นเป็นหมาได้ตลอดไปมีไหม ถามว่านกเป็นนกได้ตลอดไปมีไหม ถามว่าปลาเป็นปลาได้ตลอดไปมีไหมอย่าว่าแต่นกและปลาเลยเราเอง ตัวของเราชื่อของเรานามสกุลของเรา สุดท้ายเราแก่เจ็บและตายไปที่สุด เราอยู่ตรงไหน นี่แหละอุปทานเช่น พระชื่อพระสิริอิทธิยาโนนี่คืออุปทานของพระสิริอิทธิยาโน ชาตินี้เป็นผู้ชาย เดินทางมาสี่สิบเก้าปี ถามว่าหลวงพ่อ ผ่านเด็ก ผ่านวัยรุ่น สู่วัยกลางคน ถามว่าหลวงพ่อนั้นที่มีชื่อว่าสิริอิทธิยาโนนี้ จะแก่และตายต่อไปไหม ก็ตอบได้ว่าแก่และตายต่อไปเช่นกัน ถามว่าถ้าหลวงพ่อ มรณภาพ ลงไป คิดว่าหลวงพ่อนั้น จะได้นามสกุลเดิมไหม ได้ชื่อเดิมหรือเปล่า ได้เพศเดิมหรือไม่ ซึ่งก็คาดเดาไม่ได้ แม้จะเป็นชาติใหม่ภพใหม่ แต่สุดท้าย ก็เป็นเพียงอุปทานของโลก ถ้าพูด สั้นๆก็คือสมมุติของโลกไม่จีรังยั่งยืน ถือไว้ไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหมาและแมวไม่ว่าคุณจะชื่ออะไรเพศอะไร ดีหรือเลวอย่างไรนั้น ก็เป็นเพียงสมมุติไม่จีรังยั่งยืนแก่เจ็บและตายไปในที่สุดแต่พวกเรายึดติดสมมุติ เมื่อเรายึดติด ปัญหามากมายเกิด การไม่ยึดติดสมมุติหรืออุปทานขันธ์ห้า เราจะไม่แบ่งแยก ผู้หญิงและผู้ชายหมาแมวและต้นไม้ เมื่อเราไม่แบ่งแยก มันก็เสมอภาคเป็นเพียงสมมุติเหมือนกันหมด แก่เจ็บและตายเช่นกัน แต่เรามองข้ามไม่ได้ เรายังไม่เข้าใจมัน ไม่เห็นมายาของมันไม่เห็นสมมุติของมัน ว่าไม่จีรังยั่งยืน แต่เราเห็นมันเข้าใจมันเห็นสมมุติของมัน เราจะเห็นว่า มันราบเรียบไม่แตกต่าง ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายหมาแมวและต้นไม้ เป็นเพียงสมมุติของมันในภพชาตินั้นๆ เมื่อเราเห็นอย่างนี้ โลกก็ราบเรียบ ไม่แบ่งแยก เมื่อไม่แบ่งแยก ความเสมอภาคก็เท่าเทียมกัน ถ้าเรา มองโลกตามโลก เราจะเห็นว่า มันแบ่งแยก จะมีผู้หญิงผู้ชายหมาแมวและต้นไม้ ดีและชั่วรวยและจน เพศหญิงและชาย ศาสนาภาษา อารมณ์ความรู้สึกจินตนาการและความคิด สิ่งเหล่านี้เป็นความแตกต่าง ไอ้ความแตกต่างเหล่านี้ ทำให้พ่อก็สามารถข่มขืนลูกได้ แม้ลูกก็ฆ่าแม่ได้ แม้แม่ก็ฆ่าลูกได้ แม้มิตรและมิตรก็ฆ่ากันได้ แม้สามีและภรรยาก็ฆ่ากันได้เพราะความแตกต่าง เหล่านี้ จะเห็นได้ว่า เพราะเรามองโลกตามโลก เหมือนคนตาบอด มองไม่เห็นสัจธรรม ไม่เห็นความจริงของชีวิต ไม่มีใครเกิดมาแล้วไม่แก่ไม่เจ็บ ไม่ตาย ทุกคนล้วนเกิดมาแล้วแก่เจ็บ และตายทั้งสิ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นกแมวหรือต้นไม้ มันเป็นมายาของชีวิต พงจึงเรียกว่า อุปทาน ตัวตนของมัน ไม่มีที่ตรงไหน เป็นของชั่วคราว เหมือนหมอก เหมือนหมอกซึ่งเรา จับตัวมันไม่ได้เป็นเพียงกลุ่มหมอก ไม่มีตัวตน สลายไปในที่สุด เหมือนพยับแดด ถ้ามองไกลๆ จะเห็นพยับแดดในฤดูร้อน เมื่อเราเดินไปใกล้ๆ พยับแดดก็จะสลายไป คนเราก็เป็นเปรียบเช่นนั้นเป็นของชั่วคราวเป็นของที่มีก็เหมือนไม่มี เมื่อคนเราเมื่อเกิดมา ต้องแลกด้วยความตาย ทุกชีวิต ที่เกิดมาต้องแลกด้วยความตาย นี่เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ของชีวิต ถ้าเรามองโลกตามโลก เราจะเห็น ความวุ่นวาย การชิงดีชิงเด่น การดูถูกและเหยียดหยามกัน การแบ่งพรรคแบ่งพวก และการทำลายล้าง สิ่งเหล่านี้ เกิดจากความไม่รู้ แต่ทุกคนเหมือนกันหมด เป็นมายาเหมือนกันหมด ไม่จีรังยั่งยืน มันมีผล อันเกิดจากกรรม ที่เราทำนั้น เมื่อเราเข้าใจ ว่าเราเป็นเพียงสมมุติ ไม่จีรังยั่งยืนถือเอาไว้ไม่ได้ เมื่อความแตกต่างถูกทำลาย เราจะเห็นว่า มันเหมือนกันหมด ไม่มีการแบ่งแยก พระองค์จึงกล่าวว่าไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เป็นเพียงสิ่งหนึ่ง เจริญเติบโตขึ้น แปรผันสลายไปในที่สุด เหมือนกันหมด เมื่อเราก้าวข้าม อุปทานไปได้ เรา ก็จะเข้าใจ ว่าเราหลงอยู่ในที่มืด เป็นเวลานาน เหมือนนายพราน เมื่อปลาติดเหยื่อ นายพรานก็จะลากไป ตามใจของนายพราน ปลานั้น ถูกลากไป ตาม ความต้องการของนายพรานนั้น แล้วก็จะลากไป จนไม่รู้จักจบ ไม่รู้สักสิ้น ดังนั้น พระจึงจะกล่าวว่า ถ้าเราเข้าใจว่าเราเป็นสมมุติหนึ่งหนึ่งของโลกใบนี้ไม่จีรังยั่งยืน หาตัวตนไม่ได้ในที่สุด ก็จะเข้าใจว่า โลกนี้ ที่จริงแล้วมันว่างเปล่า ไม่มีอะไร แต่ภพชาติ กดดันไว้ ภพชาติควบคุมไว้ เราจึงเห็นมันไม่ว่างเปล่า แต่จริงแล้ว มันว่างเปล่า เพราะภพชาติปรากฏ มันเป็นการว่างเปล่า ของตัวตนและภพชาติ มันว่างเปล่า ไม่เกินร้อยปี พระที่นั่งเทศอยู่ตรงนี้ก็จะหายไป ไม่เกินร้อยปี ญาติโยมที่อยู่ตรงข้างหน้าพระก็จะหายไป ไม่เกินร้อยปีสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะหายไป รวมทั้งพระด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หรืออะไรก็ตาม คุณจะหายไป